สวัสดีค่ะ แพทเทิร์นนี้เป็นกางเกงซิปหน้านะคะ เป็นทรงขาตรงนะคะ ตรงจากสะโพก เป็นทรงหลวมๆนะคะ หลวมที่ต้นขาสะโพกพอดีค่ะ ชิ้นหน้าขวานะคะ ก็จะเผื่อตะเข็บให้แบบนี้นะสำหรับติดซิป และสาบ คราวนี้เรามาที่ชิ้นหน้าซ้ายนะคะ ก็จะประกอบด้วย ประมาณนี้สาบซิปหน้า นี้จะเป็นอยู่ด้านซ้ายอยู่ด้านบนนะคะ มีกระเป๋าให้ด้วยนะคะ เป็นกระเป๋าด้านข้างนะคะ ตัวนี้จะไม่เจียนตะเข็บที่ในส่วนของ อ่า ที่เราจะเย็บกระเป๋าให้นะคะ เพราะว่าเป็นแพทเทิร์นสำหรับงานหน้าร้านเนาะ เผื่อเขาจะเอาไปทำกระเป๋าแบบอื่นด้วยนะ ถ้าเกิดถึงขั้นตอนเย็บ ก็ ค่อยเจียนออกแล้วกันนะคะ นี่จะเป็นแพทเทิร์นสาบซิปนะ จะติดอยู่ด้านขวา ต่อไปเป็นแพทเทิร์นชิ้นหลังนะคะ ก็จะมีเกล็ดอันหนึ่งแบบนี้นะ ประมาณนี้เลย อันนี้เป็นไซส์ใหญ่ค่ะ ตัวนี้ก็จะขายาวไม่มากนะคะ เป็นในส่วนของ อ่า คลุมน่องนะคะ ไม่ใช่ขายาว ส่วนนี้ก็จะเป็นแพทเทิร์นขอบนะคะ ขอบก็จะมีให้เป็นขอบที่สำหรับตัดเคมีแล้วก็สำหรับตัดผ้านะ วางซ้อนทับกันอยู่นะ ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับตัวแพทเทิร์นกางเกงนะ ก็จะให้ไปชิ้นหน้าสองชิ้นแล้วก็ชิ้นหลังหนึ่งชิ้น ตามรูปภาพนี้เลย ขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจแม่หม่องนะคะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนและการอุดหนุนด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณมากค่ะ